สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำเลขเอาแม่
วันนี้น้องมีดี้เขา
เราจะเกือบขึ้นมหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ยังบอกปหนึ่งนะคะ เราไปทำเลขปหกกันแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะเขาก็สามารถที่จะ ประมวลผล และคิดวิธีของตัวเองได้อ่ะน้องมีดี้มาโชว์ดิมีดี้
ทุกคนวันนี้ มันเป็นวิดีโอพิเศษทุกคน เวลา สำหรับคนที่มา สำหรับคนที่จะเรียนคุมองอ่ะต้องมาดูคลิปหนูนะคะ วันนี้เราจะมาทำเลขที่ป หก
ก็คือการ
ระดับ E
ก็คือ
เรียนมาสามปีแล้วเฮ้ย
ก็คือการบวกลบ
อืม
เศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันแล้วอ่ามาเชิญ
สิ่งสิ่งแม่บอกว่าสะพายไหม
ค่ะเซอร์ไพรส์มากค่ะน้องมีดี้
สิ่ง สิ่งที่น้องๆควรเตรียมกว่านี้ก็คือ ไม้บรรทัด
ภาษาอังกฤษว่า
ruler
rulers
อันนี้ eraser ก็คือแปลว่ายางลบ
มันจะมีเรียกแบบ ยู เค กับ
เอายางลบอะไรก็ได้นะคะที่มันเป็นก้อนสีขาวถ้าเอาสีดำมันจะไม่สวย
กับ กับ ค่ะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรคะ eraser ค่ะมันจะมี ยู เอส กับ ยู เค นะคะอังกฤษกับ
rubber
yes very good rubber and eraser ค่ะ ยูเอสกับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยถ้าเราไม่มีอ่ะเราก็จะเขียนไม่ได้มันก็คือ
ยูเค
pencil ก็คือ ปกติอ่ะที่ห้องเรียนนะคะเขาจะเรียกว่า pencil pencil แต่หนูจะเรียกว่า pencil
อืม
เพราะว่าชาวอเมริกันเขาไม่ค่อยใช้เลือกนะคะแต่ว่าหนูชอบเพราะมันสำเนียงดี
ค่ะ ค่ะ
โอเค อันนี้เป็นดินสอนะคะแปลว่าดินสอ
แล้วก็
แล้วสิ่งที่สำคัญเลยถ้าเราไม่ควรได้เนี่ยนะมันจะเป็นแผ่นสีขาวให้ทายนะคะ
กระดาษทดไหมคะพี่มิดี้ไม่ใช่
เอ้ยเย้เลย
กระดาษทดนะคะ
นี่ค่ะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยอ่ากระดาษว่างเปล่านะคะอันนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่ากลับด้านดีกว่ากลับด้านดีกว่ากลัวเปลืองโอเค แล้วก็ อันนี้นะคะ ชุดถ้าเราไม่มีชุดเราก็จะไม่ไม่สามารถเขียนได้นี่คือตัวอย่างค่ะอันนี้เราเรียนไปแล้วอันนี้กลับด้านนะคะเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
นี่ค่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่เห็นตัวอย่างไหมคะ
อ่าเดี๋ยวมิดี้ทำโชว์ อ่าเดี๋ยวมิดี้ทำโชว์นะคะ
โอเค อธิบายก่อนอันนี้เพื่อนๆอาจจะงงนะคะนี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้ อ่ะไม่ถนัดเดี๋ยวขอมาอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ทุกคนนะคะจะเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้อันนี้เราทำไปแล้ว
อืม
ส่วนตรงนี้นะคะนี่อ่ะแต่เรามีวิธีของตัวเองนี่ทำให้น้องๆเข้าใจ นี่ฉันไปพูดต่ำใต้เหลือเกินฉันจะไปแต่งงานกับเธอได้ไง ฉันก็ว่าไม่ได้เธอไม่ได้เป็นพวกเดียวกับฉัน แล้วคนนี้ก็บอกว่าแต่ฉันจะรอฉันจะแต่งตัว <laughs> ใส่ชุดเจ้าสาวแปลงร่างเป็นเป็นเจ้าสาวได้ โอเคเราต้องไปคูณสองเห็นไหมคะรอยรูปสองสองคูณนั่นแหละเราอ่ะก็อ่ะเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียนนะคะ
ไปทำข้อใหม่เลยค่ะพี่มีดี้เดี๋ยวเลอะ
ไม่ไม่ได้ค่ะแม่เดี๋ยวเขาไม่เข้าใจนี่คูณนะ
อืม
อ่ะอันนี้ <laughs> รูปร่างเหมือนจะบวกนิดนึงนะคะ
อืมอืม
อ่ะอันนี้ก็เอามาบวกกัน
คูณ
ไม่ใช่ผู้ผิดคูณตรงนี้เป็นสี่แล้วก็ใส่สี่เห็นไหมคะแล้วก็แล้วก็นี่ค่ะทำไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นเจ็ดโอเคมาเรามาบวกธรรมดาคนโอ้ยอันนี้เราทำไปแล้วนี่โอเคมาหน้าใหม่กันเลยฮู้โอเคเตรียมไม้บรรทัดมาเลยทุกคนสามารถดูไปแล้วนำไปด้วยนะคะโอเคบวกแม่บวกก่อนดินี่ค่ะเดี๋ยวเราสารพิษสามฉันเป็นผู้ต่ำต้อยเหลือเกินฉันจะแปลงร่างเป็นเก้าโอเคเราก็ต้องไปคูณสามนั่นแหละแล้วก็เอาสองคูณเนี้ยไปคูณกัน
อืม อืม
โอเคอันนี้หนึ่งนะคะโอเคสามคูณหนึ่งได้สามก็ใส่สามตรงนี้อือฮึอันนี้ก็สามบวกสี่อือฮึแล้วก็เก้า
โอ้ยง่ายจังเลยพี่มีดี้
นี่ค่ะเก้าบวกกันเลย
ขอดูอีกชัดๆหน่อยนะคะ
ค่ะนี่ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะแม่จะบอกว่าคุณครูมีดี้เก่งมากเลย
ครูมีดี้เก่งมากเลยค่ะสอนเข้าใจมากเลยค่ะมีหลักดีการดีมาก
ต่อไปกันนะคะนี่
ไม่เป็นไรลูกมีดี้แม่มองเห็นคือผู้ชมมองเห็นหนูทำของหนูเลยลูก
ค่ะนี่นะคะเดี๋ยวขอไม่อธิบายได้ไหมคะ
อ่าแม่ทำเลยทำเลยคนคนเขา
เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นและ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราต้องบอกอย่างเดียวถ้าเราไปอยู่คนเดียวแต่ไม่มีแม่บอกอะเราก็ต้องรู้จักคิดนะคะ
อืม ค่ะต้องรู้จักคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองเนาะเอ๊ะมัน
ค่ะ ถ้าน้องมีถ้าน้องมีอะไรถามก็ถามได้เลยนะคะใต้คลิป
ค่ะถามมาได้เลยค่ะ
เพราะว่าหนูอ่ะจะให้น้องๆคิดและใช้วิจารณญาณ
วิจารณญาณโอเค
ใช่ผู้ผิดวิจารณญาณ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนี่ค่ะเดี๋ยวเราทำเอง
คิดได้เลยลูกไม่ต้อง
อืม อืม สาม สี่ นี่ค่ะนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้องเงียบๆด้วยนะคะ อย่าร้องเพลงเวลาทำ ไม่งั้นเราจะไม่มีสติและทำไม่เสร็จด้วย ก็ เป็นหก โอเค นี่ค่ะ แม่ตรวจหน่อยดิ
ถูกแล้วค่ะ แม่ดูทุกข้อเลย
โอเค ทุกคนค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อดูไม่ทันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอเค ต่อไป อี สามสิบสาม เอ โอเค อันนี้ตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อน
เมื่อกี้คือ
สิบ อันนี้อ่ะเขามากกว่าตัวนี้ ฉันมาก ฉันอ้วนกว่าเธออีก <laughs> ฉันอ้วนมาก เธออธิบายยังไงดีอ่ะ ห้าสิบ เออ รู้ละ สามคูณสอง
No
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฟังนะลูก เมื่อกี้
สิบหนึ่งเหรอ
no เมื่อกี้นั่งดีๆค่ะ เมื่อกี้ โจทย์อะ ที่เศษส่วนบวกกันน่ะ ตัวน้อยอยู่ข้างหน้า นึกออกปะ แต่ตอนเนี้ย โจทย์มันพลิกแพลงไปอีกระดับหนึ่งว่าเด็กเข้าใจจริงหรือเปล่า มีการพลิกแพลงคิดหรือเปล่า เหมือนเดิมค่ะ สิบ สามส่วนสิบบวกสองส่วนห้า สองส่วนห้า ฉันยังผอมอยู่เลย ฉันยังไม่สามารถเป็นหุ่นดีได้เหมือนเธอเลย ฉันต้องไปทำอะไรก่อน ได้จ้ะไม่เป็นไรนะจ๊ะ เธอกินข้าวเยอะๆนะ ก็เอาสามส่วนสิบมาก่อน มารอไว้เลย สองส่วนห้า ทำยังไงให้ไปเป็นส่วนส่วนสิบได้ ก็คือเมื่อกี้น้องมิดี้จำได้ปะ ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างหน้า แต่ตอนนี้มันย้ายมาอยู่ข้างหลัง หมายความว่าตำแหน่งอะค่ะ เนี่ย เนี่ย
แต่หนูว่านะสิบแบบมัน
มันพอแล้ว
มันมันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนมาอยู่ตรงเนี้ย
สิบ สิบไม่ได้เปลี่ยนลูก
อืม
อย่างนี้นะคะ น้องมีดี้ดูนะดูดู
มันอืม
หนึ่ง ส่วนห้า บวก
พออยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ค่ะ สาม ส่วนสิบ อันเนี้ยน้องมีดี้ก็จะรู้ใช่ไหมคะ ห้า ฉัน ฉัน ฉันยังผอมอยู่เลย ฉันจะทำยังไงให้ไปสวยสมส่วนเหมือนเธอได้ล่ะ ก็ฉันก็ต้องไปคูณสอง แล้วมีดี้ก็คูณสองใช่ไหม ทำตัวนี้ไปก็คือเป็นสองส่วนห้า แล้วก็จะ โอ๊ย ฉันสวยเหมือนนางงามเหมือนเธอแล้ว ฉันก็จะได้ไปบวกกับสิบได้ นึกออกปะ สองส่วนสิบบวกกับสามส่วนสิบ ทีนี้เอาใหม่ ในทางกลับกัน มีที่ฟังนะคะ สมมุติ สมมุตินะลูกนั่งดีๆ นั่งให้ให้เรียบร้อยค่ะ สองส่วนห้า
อือฮึ
บวก
กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วเหรอ
อ่ะเดี๋ยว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 แม่เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่แม่ขอเข้าใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะคะ ขอโทษนะคะเด็กๆ ขอตั้งใหม่ สมมติ เจ็ดส่วนสิบบวกสองส่วนห้าเท่ากับเท่าไหร่ ทำไงลูก อันเนี้ย
อ๋ออันนี้เป็น
มันแบบ มันพร้อมแล้ว มันพร้อมแล้ว
อ่า
มันพร้อมแล้วไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวฉัน เดี๋ยว เดี๋ยวฉันไป
ไม่ อันนี้มันพร้อมแล้วโอ้อันนี้อันเดิมไม่ใช่เหรอจะ
โอ้ย เออ เหมือนเดิม เออ
อันนี้แล้วก็อันนี้ก็เอาไปบวกกัน
ไม่ไม่ อันนี้ก็ต้องทำให้มันเป็นส่วนสิบ ต้องทำอะไร ห้าคูณอะไรได้สิบ
ห้าสอง
เออ มีดี้ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ที่มีดี้บอกน้องเมื่อกี้ พี่มีดี้เขาเรียนรู้วิธีใหม่เขาก็จะมีการแบบนิดนิดนึงนะคะเด็กๆ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องไปคูณสองด้วย คูณข้างล่างแล้ว เพราะฉะนั้น
สองสองสี่
ใช่ เสร็จปุ๊บมันก็คือเจ็ดส่วนสิบฉันพร้อมเดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะ มีดี้ตามมานะ เก่งตามมานะจ๊ะ อ่า อันนี้ข้างล่างเป็นสิบปุ๊บ ข้างบนสี่อ่ะ ส่วนเท่ากันแล้วบวกได้ละ บวกกันได้แล้วยังคะ
อืม
พวกเดียวกันแล้ว
บวกได้แล้วอ่ะ
อ่า ก็ตอบได้เลย เศษเกิน นึกนึกออกปะ
มันจะต่อไปอีกเสียง
อืม ใช่ อ่า มาถ้าทำในนี้นะคะ
มันมีสองคู่
เด็กๆไม่ต้องงงนะคะ โจทย์เขาจะแบบพลิกแพลงหรอก เขาหลอกความเข้าใจเราค่ะ ตอนโตก็เหมือนกัน จะมีเรื่องการถามความเข้าใจ น้องมีที่นั่งที่ให้เรียบร้อยลูก นั่งให้เรียบร้อย เป็นผู้หญิงนั่งให้เรียบร้อย
อุ๊ยขอโทษทีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำไปพร้อมๆกับแม่และมีดี้นะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวข้อแรกค่ะค่ะ
มัน
ข้อแรกนะคะ สามส่วนสิบบวกสองส่วนห้า
หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่
ตัวที่พร้อมแล้วโอเค นี่นะคะ
คุณ เฮ้ยอันนี้ไม่เป็นสีเหรอ
อืม ถูกต้อง เอาสี่มาเลย เออ
ชนะใจได้ไง
ใช่ ใช่ อ่า แล้วก็พอมันเป็นพวกเดียวกันเราก็บวกกันได้แล้วลูก
อืมอือฮึอืม
คนนิสัยดีเหมือนกัน ก็จะได้อยู่กลุ่มเดียวกัน คนที่ร่าเริงเหมือนกัน
อืม
ก็จะได้อยู่ด้วยกัน เหมือนพวกเดียวกันก็จะอยู่ด้วยกันได้เลย
ถ้าคนที่เหงาแบบ โกรธขี้โกรธอ่ะ
ก็จะ
อยู่กลุ่มนรก
ก็จะต้อง อืม ก็จะตกนรกเนาะ อืม นั่งให้เรียบ
ทุกคนอย่าขี้โกรธนะคะแล้วก็อย่าร้องไห้ไม่งั้นเราจะตกนรก
นั่งให้เรียบร้อยลูกนั่ง
อย่าเศร้าหมอง
อืม ต้องทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะ
เศร้าหมองคืออะไร
เศร้าหมองก็ ทำหน้าแบบเครียดอะไรเงี้ย อืม อืม ทำเลยลูก บวกกันได้แล้ว
ค่ะ
เยี่ยมค่ะ
โอเคต่อไปนะคะ ถ้าแบตใกล้หมดแล้วก็ขออภัยนะคะ แม่แบตใกล้หมดยัง
ยังค่ะ จะทำให้จบคลิปเลยค่ะ เป็นคลิป แห่งประวัติศาสตร์เริ่มทำเลขมหนึ่ง เอ้ย ปหกค่ะ
<laughs> หนูจะขึ้นมหนึ่งแล้วล่ะ อาย รอแป๊บนึงนะคะแม่ สอง
เยี่ยม เข้าใจแล้วลูก ถ้าเขียนอย่างเงี้ย เยี่ยมค่ะ
สอง
พลิกแพลงท่าไหนเราก็ต้องเข้าใจนะลูก เยี่ยม
สอง
มาแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะแค่หกขวบ แต่ถ้าเราฝึกและพัฒนาศักยภาพ ไม่ว่าอะไรเราก็จะทำได้นะลูก เยี่ยม ขอหาวเลยลิศนิดนึงนะ วันนี้ทานพิซซ่ามานะคะ เลยง่วงนิดนึงค่ะ
ต้องใช้แรงเยอะ ฮ่าต้องใช้แรงเยอะนะคะขอโทษทีที่พูดไม่ชัด เฮ้ย
นั่งนิ่งๆลูกให้สมาธิมันอยู่ที่สมองลูก เยี่ยม
อืม
มีลูกฝึกฝน เลขมันจะเป็นอะไรที่ง่ายไปเลย แล้วเราก็จะได้ไปจัดการวิชาอื่นที่มันแบบต้องไปอ่านท่องอะไรเงี้ย ถ้ามีดีเก็บสกอร์เรื่องนี้นะ ถ้าหนูเข้าใจนะลูกยาว
ก็หนูเข้าใจนะนี่ก็ยาวอ่ะนี่
อืมอืม
<laughs> ก็สบายยาวแล้ว
มันมีอีกหลายส่วน มันมีอีกหลายส่วนที่เราต้องฝึกฝนลูก
โอ้ย โอเค ฮ่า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  อืมอืม อืม อืม ปลูกอะไรอะเนี่ย เป็น สองหนึ่งสองสอง เอิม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  เฮ้ย
เก่งมากลูก อ่าสวยไหมสิ
ไม่มั่นใจอ่ะ
ถูกค่ะ เดี๋ยวแบตจะหมดเดี๋ยวแม่ต้องจบแค่นี้ Midi เก่งมากลูกเยี่ยม
จบขออภัย เพื่อนๆหรือน้องๆนะคะที่มารับชมคลิปนี้ หนูก็ขอจบแค่นี้นะคะ เพราะว่าแบตแม่ใกล้จะหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ